สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถเก๋งจะมานำเสนอให้กับ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะได้รถเก๋งไปไว้ใช้งานนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 3 คันนะครับ 2 ยี่ห้อ มีโตโยต้าแล้วก็มีฮอนด้านะครับ ตอนนี้นะครับราคาหลักหมื่นนะ รถเก๋งตอนนี้ราคาหลักหมื่นนะครับ มีราคาหลักหมื่นนะครับ แนะนำคันนี้ก่อนเป็น Honda Jazz นะครับ 1.5S นะครับคันนี้สีเทาคันนี้นะครับ เชื้อเพลิงเบนซินเกียร์ออโต้นะครับ Honda Jazz คันนี้นะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม ใครที่อยากจะได้รถเก๋งไปไว้ใช้งานนะครับนี่นะครับ ด้านในสวยงามหรูหราอลังการนะครับ สวยเกียร์ออโต้นะครับ Honda Jazz คันนี้ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสวยงามครับเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ สวยนะครับ คันนี้นะครับจดทะเบียนปี 2017 นะครับ 2017 งวดประมาณ 6,200 นะครับ 6,200 นะครับ 6,284 งวดนะครับ Honda Jazz คันนี้นะครับ สีเทาคันนี้แหละนะครับ ป้ายทะเบียนกไก่มม้า 8467 สกลนครนะครับ นะครับ งวด 6,284 งวดนะครับ ใช้เงินดาวน์ 29,000 บาท 29,000 บาทแจ๊สคันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่345,000 บาทนะครับ 345,000 บาทนะครับแจ๊สคันนี้นะครับ สวยงามนะครับ 345,000 บาทนะครับ ดาวน์ 29,000นะครับ ดาวน์ 29,000นะครับ ผ่อนเดือนละ 6,284 งวด หรือ 6,800 นะครับ 72 งวดนะครับ แจ๊สนะครับสวยนะครับ 345,000 บาทเด้อนะครับ ส่วนคันที่ 2 นะครับ คันที่ 2 นี่ราคาหลักหมื่นนะครับ เป็น Toyota Altis คันนี้นะครับนี่นะครับ Altis คันนี้นะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้นะครับ ขายสดอย่างเดียวนะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้เด้อนะครับ สวยนะครับเกียร์ออโต้เหมือนกันด้านในสวยงามนะครับนี่นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ Altis นะครับไอAltis ละนะครับ นี่สวยนะครับ นี่ไฟตาไฟท้ายนะครับนี่เดิมๆสวยงามตัว G 1.8G นะครับ นี่เบาะสวยๆเลยเบาะหนังนะครับนี่นะครับ เบาะหนังสวยงาม ราคาคันนี้นะครับ Altis คันนี้นะครับ ขายอยู่ 90,000 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาท จดทะเบียนปี 2003 นะครับ 2003 สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลนะครับ 95,000 บาท เชื้อเพลิงเบนซินเกียร์ออโต้นะครับจดทะเบียนปี 2003 รถสวยนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ 95,000 บาทนะครับ ติดล้อแม็กนะครับ ไฟตาเดิมนะครับนี่รถสวยมากๆเลย ภาษีปี 68 ทุกคันนะครับ เราต่อภาษีให้ใหม่หมดทุกคันเลยนะครับ มีรถเก๋งอยู่ 3 คันนะครับปิดดังกึบกึบกึบเลยนะครับนี่นะครับส่วนคันที่ 3 ก็เอลติสเหมือนกันนะครับคันนี้สวยนะครับนี่นะครับ สวยงามมากๆเลย ใครที่อยากจะได้รถเก๋งไปไว้ใช้งานนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เด้อนะครับคันนี้นะครับดาวน์ 9,000 บาทผ่อนเดือนละ 5,400 บาท 60 งวดนะครับดาวน์ 9,000 บาทผ่อนเดือนละ 5,460 งวด คันนี้ 185,000 บาท 185,000 บาทนะครับโตโยต้าเอลติสคันนี้จดทะเบียนปี 2012 นะครับ 2012 ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเอากุญแจไม่ได้เอามานะครับได้ล้อแม็กนะครับนี่ล้อแม็กยางดี4เส้นนะครับนะจดทะเบียนปี 2012 เดือนละ 5,400 บาท 60 งวด ดาวน์ 9,000 บาท 185,000 บาท จดทะเบียนปี 2012 LT สวยเชื้อเพลิงดีเซลไม่เคยติดแก๊สนะครับเกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับรถสวยนี่นะครับผมไม่ได้เอากุญแจมาลืมนะพี่น้องขอโทษทีนะครับ5,400 บาทนะครับ สวยงามนะครับนะครับโคโรล่าเอลติสนะครับคันนี้ตัวนี้จะปีใหม่ปี 2012 ตัวนี้ปี 2003 นะครับปี 2003 95,000 185,000 บาทนะครับแล้วก็แจ๊สตัวนี้ก็จะเป็น300,000นะครับ300,000 กว่านะครับ345,000 บาทเด้อแจ๊สคันนี้นะครับใครสนใจเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเด้อให้โทรมาสอบถามกันได้นะครับสนใจคันไหนเนาะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถเก๋งนะครับ 345,000 บาท 95,000 แล้วก็ 185,000 บาทนะครับสองคันนี้จัดได้นะครับ LT คันนี้จัดได้ผ่อนเดือนละ5,200 บาทนะครับแล้วก็แจ๊สนี้ก็ผ่อนได้นะครับจัดได้ผ่อนเดือนละ 6,200 บาทนะครับคันนี้ส่วนคันกลางนี้ตัดสดอย่างเดียวได้พี่น้องเลยรถจอดอยู่อำเภอพังโคนเต็นท์สมพงษ์รถบ้านมีรถมากมายหลายคันนะครับไม่ว่าจะเป็นแคปตอนเดียวรถเก๋งรถคอก 0800137208 ใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับอยากได้รุ่นไหนรถราคาอะไรติดต่อส้มแบ้ได้เลยนะครับคลิปนี้ส้มแบ้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ